สวัสดีครับ ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีพระดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระปิดตานะครับ หลังยันต์ เนื้อผงโขกนะครับ ของหลวงปู่ดู่วัดสะแก นะครับหลวงปู่ดู่ท่านได้สร้างเอาไว้ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ พิมพ์นี้เรียกว่าพิมพ์นะครับ ไม่มีนิ้วแล้วก็ไม่มีหู นะครับ น่าใช้มากนะครับนี่คือด้านข้าง โชว์ให้เห็นผงนะครับ ผงเก่านะครับข้างหลังเป็นยัน นะครับ ยันทางสาย ประตูทรงธรรมแถวนั้นนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ครับผม นะครับ ขอบคุณมากครับผม